สวัสดีครับ พบกับผม Melkung Melgung นะครับ วันนี้พบกับรายการ Melkung Melgung ของว่างรอบดึกและรายการ Melkung Melgung ของดีบอกต่อนะครับ บอกได้เลยว่ารายการนี้นี่ผมทิ้งร้างไปนานถึง เจ็ดถึงแปด ปีเลยทีเดียว ตอนนี้เราจะมาปลุกชีพมันกันนะครับ ซึ่งของที่จะมารีวิววันนี้ก็คือมันจะเป็นขนมนะครับ ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือบราวนี่นั่นเอง มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบราวนี่เนี่ยรสเออหน้าตามันจะเป็นยังไง นี่นะครับก็จะเป็นบราวนี่ของเรานะครับ ก็คือยี่ห้อ Dirty Cocoa นั่นเอง ซึ่งซึ่งร้านนี้นะครับเป็นร้านของเพื่อนผมนะครับ ผมก็ไปเดินเที่ยวเจอก็เลยซื้อมา มีราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาท แล้วก็มีสัญลักษณ์ Dirty Cocoa เอ่อโลโก้ Dirty Cocoa อ่ะติดอยู่ที่ตรงนี้ด้วย อันนี้เป็นหน้าช็อกโกแลตชิพรสชาติเดี๋ยวเราจะมาดูกัน และนี่ก็จะเป็นบราวนี่ของเรา ก็แน่นอนว่านี่เป็นหน้าช็อกโกแลตชิพเนาะ สังเกตดูว่ามีช็อกโกแลตชิพอยู่ สองชิ้นตรงนี้ ก็ผสมกับแป้งช็อกโกแลต คือมันก็ต้องเป็นแป้งช็อกโกแลตอยู่แล้วล่ะ เอาล่ะ รสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาพิสูจน์กันอืม texture ของโกโก้ รู้สึกได้เลยว่าเป็นโกโก้แท้ แล้วก็รสชาติก็ไม่หวานเกินไป จนกลบกลิ่นโกโก้ หรือกลบรสของโกโก้ ซึ่งผมให้ผ่านครับ ถือว่าเป็น อ่า บราวนี่โกโก้ที่รสชาติได้ยังยังมีความเป็นโกโก้แท้อยู่ แล้วก็ไม่หวานจนเกินไป ชอบครับ เลิฟเลย เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการรีวิววันนี้ ใครอยากให้ผมทำอะไรอีกก็เม้นใต้คลิปบอกได้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรทำได้ก็จะมาทำให้ดู สำหรับวันนี้ก็ของว่างรอบดึกก็จบรายการแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่